สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ vip กับดาวโจนส์เช้านะคะ สิบเจ็ด กับ สิบแปด พฤษภาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์ vip ตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ สาม สี่ กับ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม เจ็ด สาม สี่ สาม ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด สาม สี่ เจ็ด จับคู่ก็ สาม สี่ สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด สาม เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์สี่กับเจ็ด ห้ากับแปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า ห้า สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า แปด เจ็ด เจ็ด แปด ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่ สี่กับเจ็ดมาเหมือนกันเนาะ ต่างกันศูนย์กับสาม ห้ากับแปดนะคะ ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หรือจะห้า แปด สามก็ได้เด้อ โชคดีทุกคนนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ